สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับ เวลาสวยเขาสวยน้ำ
ช่องไม่ปะครับเนี่ย
ฝากช่องด้วยค่ะ
โอ้ยช่องอย่างโน้
ช่องแคบมาริยู
<laughs>
ใช้ไม่ดมล่อว่าของว่าไปใส่ ก็สิมาสวยเขาสวยน้ำ เลือกเลี้ยวกับสวยเขาสวยน้ำ เอา กระเป๋าให้นี่
กระเป๋าหนู
สิไปแล้วตี เอา
โอ้กระเป๋าเสื้อผ้า
แดงแล้วไป
กระเป๋าสิผ้า
ไปเด้ออยู่ดีมีแห้งกูละยังมาจังพ่อกันไหม
มองเอียงก่อน มองเอียงก่อน หาเขาไม่ได้หาปลาไม่ได้ซื้อแล้ว
ไปบอกเขาไม่ได้หาบอกป่าไม่ได้ซื้อพุ่นละ
ปวดปัดดิ แต่ไม่ได้ตัวไม่
เกิดอะไรขึ้น
แมวเหมือนมันอะไรอย่างครับ
ตุ่มปลาดีเนาะ ถ้าแบบงุ้มปลาขอนเมื่อวานนี่ ก็เลยเห็นตุ่ม
ขึ้นไม่ได้กินแดงร้อยเลยคือ
ฤาษีสาวสิไปแล้วพี่น้องลาแล้วสาวน้อย
ผู้ใด
นี่
ไปใส่
ไปแล้ว
ไปใส่
ฮะอันนี้ยังนี่
กลับแล้ว บอดบ่เอาแล้ว
เอาของภูเขาแล้วบ้านเรา
เขายังบอก
คือว่าหมานถึงเมื่อคืนนี่สากโคกอะ
มันตัว
เท่าใด
แม่หนูให้
บ้าน
ค่าสอมเสือให้
มื้อนี้ได้เท่าใดมื้อนี้
ได้600
ป๊าดได้600
แพงเลย
620
สากโคกนี่หมานอยู่สากเดียวนี่ล่ะ
มันอยู่สากเดียว
มาเท่าออกเท่าไหร่ก็เพลง
เสียงอยู่สากเดียวพอ
สากแรก พี่เรา สากแรกเขาออก16เพลง
ได้ลงไปข้างล่างไหม
ลงครับ
ใช่ถ้าลงไปข้างล่างมันดี
บ่ได้จักบาทได้ลอตเตอรี่น้ำเด่น พี่พรใบเดียวเท่านั้นล่ะ
ไหมเงาะก็ได้
กับออนไลน์ คันว่ามีออนไลน์นั่นก็คือ เบิดบุญ เอาไปซักนี่โอ้มึงเนี่ยเก่งนะเจ้าของกระดุมพี่น้องมึง
ปากไปกด
เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ
กดหมองกินเขาดีมันหมองสัก
เออ น้องว่าในพ่อทีมกับทีมเนี่ย
แม่
ผมดูมึงว่ามัน
แต่เปิดวงพันสักกับเทียอยู่
ถุง DIY มาแยกอัน
จังสี่แหละผมว่ามีเมียมานั่งมันสั่นละ
บ่อยากอยู่
โคตรโพ่เนาะ
คือมันคือใจเลย
เออนี่แหละ
มันคือยังว่าใส่
นี่แม่เก็บไปแดกกันนี่แซ่บ แม่เราต่ำมาให้มืออยู่ร้อยเอ็ด
เอากินประเดี๋ยวหายโดนแล้ว
สวนผู้มากินปลาแดกเบิ่งหน้าผู้มากินปลาแดก
นี่อยากจำไม่ได้
นี่มาจำปลาแดกฉันแซ่บเพื่อหยังนี่ กับมือนั่นดีกับก็กระจำอยู่ว่ามันติมื้อเขากินอยู่ข้างกำแพงกันนะ
เอมี่
เนี่ยพี่น้อง
เอบี บอกให้มาเจอ
อยากก็กินบ่ได้ดอกมันนานเศร้าปากนี่ก็ได้ นั่นเป็นโดนเป็นดี ยาได้ดีเขาก็ซื้อมากินเบิดมาเฮ็ดเบิดทาเบิด
เอาเปาขึ้นมาดีๆมีลูกขึ้นมานั่งดีๆมี พ่อเอมา
บ่ส่วงบ่เซา
จะประมาณ
อย่าซื้อมาหลายเด้อ
กล้องเขาน้อยขาแม่
ไปเบิ่งแต่แนวเจ้าอยากกันล่ะ
แล้วอยากบ่ซุอย่างแล้วไปซื้อซุอย่างตัว
ฝากกินเด้อซ้ำมีชีวิตอยู่
อยากจะคุยเนาะ
เอา
เออ
ไว้ข้างหลังดี
โอ้ย
<laughs> คนละโสดอยู่
โอ้
เปิดกล้องเขาบ่ได้ดอกบ่ได้กินดอก ประภาสด่าสาวแล้วไม่เยี่ยมไปเสียละ
โอ้ยจะเป็นลำบากพี่
อุ้ยเข่าใหม่
นี่ต่อไปใส่
น้องตั้งกล้องก็ไม่ได้
ฮะ
บ่อยาก พูดนั่งเล่นเกมอยู่พุ่นกับ
อยู่ตะเกียบอยู่หั่นล่ะ
เจบี เขาเงินว่าเกิดข่อยเสียเขาเงินแต่เกิดเสียได้จังใด
ผู้ใดค่ะ
จะได้กับเจบีใส่ไปแท้แน่นอนล่ะ
อีบีมันใส่ไปเรียนใหม่เจ็บไป
แม่น
เรียนแม่โลด
เกิดบ่เห็น
แม่รู้แม่เห็น
เพราะว่าข่อยไป ขึ้นใส่ไปยามใดก็บ่แม่นเกิดข่อยจักเสียใส่ไปได้บ่แม่นเกิดข่อยจักเสียข่อยคิดว่าแต่มันเจบีใส่ไปแท้ๆ
เอามาพี่ลูก เจ้า เอามาพี่ เกี่ยวพี่ เอามา
กินมาลาแบบข้าเลย
ตามอะไรก็ต้องกินเขาก็ได้
ฮะ
นี่อะไร
แม่ซื้อมากินพี่
แก้วเหนียวเสียบครับ
แก้วไผ เอา
แก้วประเดี๋ยว
แก้วข่อยบ่แซ่บบ่
มันซิม
ซิมก่อนค่ะ
เดี๋ยวที่มันนี่ก่อน
นะ
แม่นแล้วมันเป็นแก้วปลาแดกมันเป็นปลาแดกตอนบ่นี่
น้ำเทืองน้องเนาะ
แซ่บครับ
อืมครับ
กินปลาแดกกันนุ่งๆแม่
อืม
ขอไปแดกบองนะ
มาขอคือแท้
เขาจะเป็นนางตาแดงข้างหนาว โอ้ ไม่หนาวปันใดหรอก
บ่มีเนาะตัก เอาอันใหม่นะแม่
มันมีหน้าตากกรอบ
น้ำสีเบิร์นน้ำ
เออ
น้ำอย่างก่อนแม่น้ำสีบ่เอิญ
อืม
บ่ได้ไปจักเทียเด้อค่ะ แบบว่าพอดีดี เพราะละเมีย ตับครับ
ไปหวานกินหวานพอได้หวานได้จำ
เพราะยังเราเอาไปเพื่ออีลุง เอาไปเพื่ออีลุง
อากาศดีครับที่นี่20 องศา
เอาไว้พะยี่ลุงกินนั้นเออพุ่น
แม่หนูขอกินจักตัวหน่อยเด้อ
20เอ้า
นี่หนูว่ากินปู
มาแล้ว
ตัวเขาไปใส่อีกแล้ว
อีหยัง
เกือบข่อย
เอ้า
เกือบเจ้าของใส่ไปใส่เธอขึ้นเธอไปปลากล้วยเธอไปแล้วปลากล้วยตัวบีด
ป้ากว่าจะขับป้าขี่เขาอยู่ข้างหลังหันนี่ที่น่ะ
เอ้ยเขาเจ้าของไปเอาอัน
ปลาเผาชีวิต
ไปปลากล้วยก็เป็นน้ำอยู่ปลากล้วยเห็นตัวสามเทียสี่เทียเต้ยลาตอนไหนเต้ยลาตอนไหนอยู่
เขาไม่ได้พิมพ์
สลวนตลอด
อธิษฐานลบออก
หนาเป็นยังไงคือเป็นจังซั่นเป็นโรคคุบขี้เถ้ามาแต่ไส
และลิปสติกลบบ่
เอ้ยเนาะจะเป็นอีหยังเนาะ แต่ละวันแต่ละดีแต่ละมื้อ
เอาเรียกลูกไผ่
เมื่อย พุ่นเขาพุ่นกินข้าวตากแดดพุ่นพี่น้อง อาจารย์เตา
เป็นหนาวขางหนาวเนี่ย
อืม อิหยัง
อีโก้ใส่ไปบอก
ไผ
เกือบคอยแม้
โทรศัพท์หาที่แหละไปจอดไว้ใส่
คนจับ GPS แล้ว
ดูดิกินข้าวไป
จาก GPS มันอยู่ใส่ตัวนี้
ไปซื้อหน่อย
อยู่หลังเมน
เกือบเสียอยู่หลังเมม เจ้าของไปเมื่อคืนนี่ก็เป็นน้ำหาเอาตัวเนาะ จะเป็นนี่อย่างเนาะ
บอกเขาใส่ขึ้นรถบัสแล้วว่าหาอีโก้ใส่ไปบอก
อีกดกับน้ำหาเกือบอีบีกับน้ำหาเกือบโอ๊ยกูปวดหัว
ลงมาแล้ว เขาถ่ายคลิปอยู่เสียงดังไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลย
อย่าปากแห้ง เขาบอกได้หลีเขาไม่ได้บอกแห้ง
ไปหาอาบน้ำถอดรถสิออกแล้ว
นี่รู้จักเทศคือใคร
กูรถออกไปทางกูสิมาหนาไปหมด
เพิ่งหุ่น
ก็
เข้ามาน่ะ
เออ
มาเต็มเหรอ
ผ่านไปได้ปะนี่
สวย
นั่ง
เฮ็ดเกิดว่าเป็นใส่ไป
โอ้โหแล้วแม่ไปจอดไปใช้กระสัน
ฉันใส่คือรถบัสแล้ว
เกือบเจ้าของยังมาหาน้ำผู้อื่นอยู่
เออนี่ยังกระสัน
ยกยกยก
คะ
แล้วฝากมาเอามาก่อนให้อยู่นะ
เนี่ยเข้า
มาช่วยเขาสะก่อนกินเป็นบ่เขา
บอกว่าคอยเครียดหาเกือบไปห้องกินข้าวบ่ลง
ฮะ
หาเกือบไปห้องกินข้าวบ่ลง
เครียดอย่างพี่เอ้ย
ไปจอดคือไปใช้ก่อน
พูนไปกราบไปไหว้สามเที่ยวพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุ่น
ตามบอกไป
เขาเป็นอิสลาม
ฮะ อิสลามยังหนามันคือพามเถอะสนะ <laughs> โอ้โห ไปหาอาบน้ำรถที่ออกแล้ว
แม่จะสิมาหนาไปงานต่อไปบอก
มันจะมาทันได้นี่
เปล่า
โอ้ยจะเป็นอหย่างพี่น้องแต่ละมือแต่ละวัน
ขึ้นมา เสือไปอิสลามอย่างคะ
คอยปวดหัวปวดประสาทจะว่าคอยปวดหัวน้ำอย่างแน่
อิสลามเป็นแต่แค่พระเวทตีเห
มันสิเปลี่ยนขึ้นจากข้ามแม่ปีบ้านล่ะ จะได้ผมกับว่าเลียจากสินเลย
คอยบ้าแล้วนั่น
พี่ก็ได้ไป
เขาบ่ได้เว้าเล่นมันอยู่หันอีหลี
เออ
มันบ่เป็นจังซั่นเจ้าไปถอดเกิบกระใสมาขึ้น
เคลียร์ดูเคลียร์ดู
เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็ใส่เกิบผู้นี้
เคลียร์กับปูดู
บานนี้เรียกผู้ไก่ก่อนเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าไปเซ็กเจ้าว่าเจ้าใส่เกิบผู้นี้เจ้าใส่ได้จังไหนมันอยู่กับข่อย
เกือบคู่นี้มันอยู่น้ำชันตั้งแต่โดดตั้งแต่เต้นตั้งแต่พูดแล้วแต่เพลงโซ่แล้ว
ฟักไปว่าพี่น้อง
หลังจากที่ผมรับไปแล้วปุ๊บโอ้ยหิวเขาไปกินข้าวกันหน้ามันจะแบบโอ้ใส่เกิบ
อ่ะสวดๆพี่น้องนิทานเรื่องนี้เอาไว้ซ้ำนี้พอกันนิทานเรื่องหนามือนี้ก็ได้พี่น้องยักย้ายใจสวยกันไปแล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ไปอาบน้ำเจ้าละแม่
หิวเข่าเฝ้ากินเฝ้าอิ่มนะคะ เอาสำหรับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สมีสกอนนะพี่น้องเด้อพี่น้อง
การจอดลาน20 บาทต้องคือ
และอันคำเว้าคำจ่าในที่บ่ ม่วนนวลหูก็จะถือสมถือสาลูกเต้าเด้อพี่น้องเด้อเว้านัวหัวม่วนกันไป
ถือสาใดอยู่แต่ว่าต้องเอาหัวไปน้ำ
นะครับ
เนี่ยกลาง เวลา
สวยเขาสวยน้ำสกอนก็สิเดินทางกันไปตัวมื้อนี้เฮาเดินทางกันไปไสเกาะ
ราศีครับผม
โอ้สีสุวรรณมึงสีแลไปอย่างราศี
มื้อนี้ไป
เอา
มื้อนี้ไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำภูติ
ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง
อะไรสีเบอร์อะไรก่อน
ราศีบ่มีค่ะ
แต่กำลังเกตทิ้งไว้สนอยเพชรเป็นเพียงนะครับพี่น้องครับเอาจังซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะโค้งอวยสกอนคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิสกอนพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครั
มือต่อไปกับเบญจลักษ์ค่ะ เบญจลักษ์กับเดินทางลงอันกทมค่ะ
เขาบอกแป้ประพิษนี่คือ
บ